ไม่ใช่ทุกคนควรแต่งงาน บางคนเหมาะที่จะเป็นโสด แต่บางคนก็เหมาะที่จะแต่งงาน เหมาะที่จะเป็นแม่ที่ดี เหมาะที่จะเรียกว่ามีคุณสมบัติในการสร้างคนคุณภาพขึ้นมาได้ บางคนมีลูกนี่คือจะเลี้ยงลูกปลูกฝังอย่างดีเลย อันนี้นะคะ เรียกว่าการจัดการชีวิต ทำไมเราต้องจัดการชีวิต เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักการจัดการชีวิต เราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เราเหมาะกับอะไรเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาสังคม ปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวแตกแยก ปัญหาคนที่ทิ้งลูกทิ้งเมีย แล้วทำไมคนบางคนถึงทิ้งลูกทิ้งเมียรู้เปล่า ทำไมถึงมีปัญหาครอบครัวว่าปัญหาแม่เลี้ยงเดี่ยว อยู่ๆก็ทิ้งลูกทิ้งเมียไปเสียอย่างนั้น เพราะว่าคนคนนั้นตั้งใจฟังนะ เพราะว่าคนคนนั้นไม่รู้ตัวว่าเขาเหมาะที่จะเป็นโสด เขาไม่รู้ตัวว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่ใช่วัตถุดิบที่ดีในการเป็นพ่อคน เขาไม่เหมาะจะเป็นพ่อคน แต่ดันไปแต่งงาน ดันไปแบบก็เหงาอะ ก็แต่งงานเพราะเหงา ก็อยากมีเมีย อยากมีความสุข ก็อยากจะให้มีคนมาอยู่ด้วย มาซักผ้า หุงข้าว ทำกับข้าว ดูแลฉัน ฉันอยากให้คนมาดูแล แต่พอถึงเวลาที่คุณต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบครอบครัว จ่ายค่าเทอมลูก จ่ายค่าเลี้ยงดู ดูแลครอบครัว ตัวเองก็ไม่อยากจะดูแลใคร อยาก พูดง่ายๆคืออยากสบาย อยากแค่ให้มีผู้หญิงมาดูแลแล้วอยากสบาย ถ้าคุณเป็นคนที่อยากสบาย ไม่อยากรับผิดชอบอะไรกับใครจริงๆ ไม่ควรแต่งงาน หรือถ้าแต่งงานสมมุตินะว่าเหงาหรือก็แล้วแต่ก็ไม่ควรมีลูก เพราะว่าคุณรับผิดชอบไม่ได้ พอบางคนรับผิดชอบไม่ได้ทำยังไง หนีทิ้งลูกทิ้งเมีย ปิดมือถือติดต่อไม่ได้ ไปมีเมียน้อย ไปมีเมียน้อยที่ไม่มีลูก นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ โอ้โฮ เป็นปัญหาใหญ่เลย เขาเรียกว่าผู้ชายบางคนนิสัยเหมือนเด็ก คือตัดช่องน้อยแต่พอตัว ตอนแรกคิดว่าตัวเองสามารถมีลูกมีเมียได้ แต่พอรับผิดชอบไม่ได้ ทิ้งลูกทิ้งเมีย อ้างโน่นอ้างนี่สารพัด เมียเป็น toxic มั่ง เมียเป็นยักษ์ขมูขี เมียไม่ดี ไปหาเมียน้อย แล้วไปอยู่กับเมียน้อย แต่ว่าต้องการที่จะไปเริ่มต้นใหม่อะ ทิ้งไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คนเราก่อนจะแต่งงานน่ะ จริงๆ ก่อนจะแต่งงาน ก่อนจะมีแฟนน่ะ เราควรจะจัดการกับ ชีวิตก่อน ดูตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยเหมาะไม่เหมาะ มันเหมือนกับเราจะไปซื้อเสื้อผ้าหรือชุดรด.อะ ชุดรด.ซื้ออะไรก็ตามเนี่ย เราต้องไปสวมก่อน ไปลองก่อน มันใส่แล้วมันพอดีเปล่า มันใช่หรือเปล่า หรือว่าเราไม่เหมาะกับชุดนี้ใส่แล้วมัน คือการแต่งงานน่ะ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดมาก การแต่งงานหรือชีวิตคู่เป็นเรื่องที่ละเอียดมาก แต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่คิดอะไรมาก เพราะเขาคิดว่าก็คบๆกันไป เบื่อก็เลิกแล้วก็หาใหม่ มันเหมือนกับเปลี่ยนรองเท้าใหม่ๆไปเรื่อยๆ เคยเห็นไหมไอ้ที่ตามร้านในห้างมันจะมีร้านรองเท้าที่ขายรองเท้าคู่ละ199อะ ตลาดนัดก็มีนะคะ คู่169 199รองเท้าพวกนั้นน่ะ ผู้หญิงเนี่ยจะเปลี่ยนบ่อยมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณภาพของรองเท้าเนี่ยไม่ดี ใส่ๆไปเดี๋ยวพังเดี๋ยวก็ส้นสึกโน่นนี่นั่นแป๊บเดียวก็พังแล้วใส่บางทีไม่ทันถึงเดือนเลยนะคะบิ่นโน่นบิ่นนี่แต่รองเท้ายี่ห้อดีๆที่เป็นรองเท้าหนังที่รองเท้าแพงๆเนี่ยมันใส่ได้ยาวการแต่งงานก็เหมือนกันค่ะจริงๆเราไม่ได้หายากเลยบางคนบอกโอ๊ยหนูไม่เจอเนื้อคู่อยากมีแฟนไอ้คำว่าอยากมีแฟนเนี่ยนะ แฟนหาง่ายมากเลย จริงๆคำว่าแฟนเนี่ยคุณแค่คุยเก่งหน่อยคุณไปเล่นแอปเล่นอะไรไปทักคนนู้นคนนี้เพื่อนแนะนำบางคนไปหาแฟนไปสถานบันเทิงไปเจอคนนู้นคนนี้ ไปผับไปกินแล้วรู้จักคนนู้นคนนี้แลกเบอร์กันเป็นแฟนกันเป็นแฟนหาง่ายมากเลยค่ะแต่คู่ชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย หายากนะคะและ ไม่ใช่บางทุกคนจะเหมาะที่จะมีชีวิตแบบคู่ เพราะว่าเอาง่ายๆนะถ้าคุณใช้ชีวิตเดี่ยว อยู่คนเดียวยังไม่ดีพอ คุณยังสับสนกับตัวเองคุณยังทะเลาะกับตัวเองทุกวัน คุณยังไม่มีความมั่นคงในจิตใจวันนี้จะเอาอย่างนี้พรุ่งนี้จะเอาอีกอย่างหนึ่งนะคุณ ยังไม่ควรมีคู่ถ้าคุณไม่แน่ใจ เพราะว่าบางคนพอมีคู่แล้วเนี่ยการใช้ชีวิตคู่ยากกว่าการใช้ ชีวิตคนเดียว เหมือนกับคุณเคยไปพักโรงแรมนะไปที่แล้วมันเป็นห้องเดี่ยวกับห้องคู่อะ ห้องเดี่ยวทุกอย่างจะโอ้เตียงใหญ่ที่โล่งกว้างขวางแต่พอห้องคู่ปั๊บมันสมมุติเป็นห้องคู่เตียงมันก็จะใหญ่ขึ้น ข้าวของทุกอย่างนะ ชีวิตมันจะไม่สะดวกสบาย อย่างสมมุติถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณอยู่หอเนี่ยบางคนเคยชินกับการอยู่หอหรืออยู่คนเดียวใช่เปล่า อยู่คอนโดคนเดียวคุณตื่นขึ้นมาคุณจะเข้าห้องน้ำกี่โมงกี่ยามก็ได้ คุณจะเข้าตอนไหนก็ได้คุณจะอาบน้ำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณใช้ชีวิตคู่นะคะ ชีวิตคู่ ถ้าคุณไปทำงานพร้อมกันตอนเช้า คนหนึ่งต้องตื่นก่อน โดยเฉพาะถ้าคู่ของคุณอาบน้ำนานเพราะคุณต้องมานั่งรอเขาอาบน้ำให้เสร็จก่อน คุณถึงจะเข้าไปใช้ห้องน้ำห้องเดียวกันได้ยกเว้นจะมีห้องน้ำชั้นบนชั้นล่างแล้วแยกกันไป ใช่ไหมเวลาชีวิตคู่คุณต้องทำทุกอย่างคุณต้องคิดเป็น2จะคิดเป็น1ไม่ได้คุณจะซื้อก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวไม่ได้คุณอาจจะต้องซื้อก๋วยเตี๋ยว2ถุงแล้วคุณต้องคิดเผื่อเขาด้วย ว่าเขากินหรือยัง วันนี้เขากินมื้อเย็นคุณต้องโทรถามเขาบอกว่าเมื่อกี้มื้อเย็นแม่กินยังน่ะอ๋อยังไม่กินนะเดี๋ยวพ่อซื้อไปฝากเดี๋ยวพ่อซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้ หรือว่าจะเอาเป็นข้าวมันไก่หรือจะเอาเป็นข้าวขาหมูอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาทำอะไรมันจะต้องคิดถึงอีกคนหนึ่ง อีกอย่างน้อยอีกคนหนึ่งถ้ามีลูกก็จะเป็นอีกก็จะเป็น3คุณก็ต้องคิดว่าอ้าวแล้วลูกเป็นยังไงลูกกินอะไรหรือยังตอนนี้พ่ออยู่ตลาดตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปเซเว่นนะจะเอาอะไรไหมคือคุณจะต้องคิดถึงคนอื่นมากกว่า1คนไม่ใช่ตัวเราคนเดียวทีนี้ ใครที่ไม่ควรแต่งงานรู้ไหม คนที่เห็นแก่ตัว ไม่ควรแต่งงาน นึกถึงแต่ตัวเองคนเดียว ควรจะอยู่คนเดียว แต่ปัญหาคือ คนเห็นแก่ตัวดันใช้ความเห็นแก่ตัวในการไปจีบผู้หญิงในการไปทำให้เขามารักเขาจะได้มาเอาใจใส่ฉันเขาจะได้มา ดูแล take care ฉัน แล้วปรากฏว่า ชอบการดูแลของผู้หญิงภรรยามาดูแลฉันดีจังเลยแฟนมาดูแลฉันทุกอย่างเลยโน่นนี่นั่น ทำกับข้าวให้กินนะดูรีดผ้าให้อะไรอย่างเงี้ยอะถ้างั้นแต่งงานไว้เขาจะได้ดูแลฉันแต่ปรากฏว่าพอแต่งงานแล้วผู้หญิงอยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวผู้หญิงอยากมีลูก แต่แล้วผู้ชายก็ไม่คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าตัวเองก็ไม่ได้เลี้ยงแต่พอผู้หญิงมีลูกจริงๆผู้ชายไม่ happy เพราะอะไรเพราะว่าเอ๊ะตอนแรกฉันแต่งงานกับเธอฉันตั้งใจจะให้เธอมาดูแลฉันตั้งใจจะให้เธอมาปรนนิบัติฉันแต่พอเธอมีลูกปั๊บเธอไปสนใจแต่ลูกอย่างเดียวเลยเธออุ้มแต่ลูกอย่างเดียวเอะอะอะไรก็เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกฉันกลับมาเนี่ยฉันทำงานกลับมาไม่เอากาแฟมาชงให้ฉันกินเหมือนเมื่อก่อนไม่เอาน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟฉันเลยเอาแต่วิ่งไล่ลูกอยู่นั่นน่ะอะถ้าแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่า บ้านไม่น่าอยู่เมียน่าเบื่อ เขาจะไปมีความสุขนอกบ้านไปหาเมียน้อยเชื่อไหมผู้ชายจำนวนมากนะ มีเมียน้อยครั้งแรกตอนที่ภรรยา มีลูกเล็กๆ ตอนตั้งครรภ์ส่วนใหญ่ก็ยังเพราะเขายังเห่อลูกเขายังอยากเห็นลูกอยู่เพราะเขานึกว่าลูกเนี่ยเอาจริงๆครูไม่ได้พูดเล่นผู้ชายบางคนนึกว่าลูกเป็นตุ๊กตา หมายความว่าเวลาอยากเล่นด้วยเขาจะมาเล่นด้วย อยากอุ้มเล่นอุ๊ยน่ารักดีแต่พอลูกร้องหรือลูกฉี่ใส่วางเลยค่ะ หลายคนเป็นอย่างนั้นไม่ได้ทุกคนครูไม่ได้ว่าผู้ชายทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่ ผู้ชายที่ช่วย ผู้หญิงคนไหนนะที่ได้ผู้ชายดีช่วยเลี้ยงลูกคุณควรจะดีใจว่าคุณถูกหวยรางวัลที่1ที่ผู้ชายเปลี่ยนผ้าอ้อม เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกผู้ชายอาบน้ำให้ลูกผู้ชายช่วยคุณเลี้ยงลูกคุณถือว่าคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก เพราะผู้ชายจำนวนมากที่เห็นแก่ตัวย้ำเห็นแก่ตัวเนี่ยจะเล่นกับลูกเวลาที่ลูกตัวสะอาดแล้วเวลาที่แต่งตัวสวยๆมีผูกผ้าริบบิ้นแบบนะแต่งตัวน่ารักๆใส่ผ้าอ้อมเรียบร้อยผู้ชายเอามาอุ้มถ่ายเซลฟี่แล้วก็โพสต์แล้วก็วางลูกลง บางคนไม่ถ่ายด้วยซ้ำไปทำตัวโสดไม่ให้ใครรู้ว่ามีลูกมีเมียด้วยซ้ำไปอันนี้พูดถึงคนเห็นแก่ตัวนะ เขาจะเล่นกับลูกเหมือนของเล่น พอลูกร้องเขาจะเดินหนีไปรำคาญไม่ชอบเสียงเด็กร้องเนี่ยคือคนลักษณะเนี่ยเห็นแก่ตัว จะเล่นด้วยเฉพาะตอนที่เด็กอารมณ์ดีพอเด็กฉี่ใส่อึใส่ อ้วกใส่น้ำลายยืดใส่อุ๊ยไม่เอาอะเธอคือเอาไปอุ้มเถอะเอาไปเลี้ยงเองเนี่ยผู้ชายแบบเนี้ยใครเจอแบบนี้ อืม อย่ามีลูกเยอะเลย นะหรือว่าถ้าไม่มีดีที่สุดเราจริงๆเราสังเกตได้ตั้งแต่ตอนเป็นแฟนกัน ดูปฏิกิริยาเขาทนเด็กได้ไหมคนเห็นแก่ตัวจะไม่ชอบเด็กไม่คือบางคนจะเกลียดเด็กด้วยซ้ำไปรำคาญเด็กน่ารำคาญเด็กพูดมากเด็กวิ่งไปวิ่งมาไม่อยู่กับที่ขอโทษนะไอ้คนที่บอกว่าเกลียดเด็กเนี่ยตัวเองเคยเป็นเด็กหรือเปล่าตัวเองก็เคยเป็นเด็ก นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราดูนิสัยได้นะคะว่า ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนไม่ชอบเด็ก ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนไม่ชอบเอาใจใส่ใครถ้าเรารู้ว่าเราคิดถึงแต่ตัวเราคนเดียวแล้วเราไม่ชอบรับผิดชอบคนอื่นด้วยเราไม่ชอบเสียสละให้ใครเรากินอะไรเราไม่เคยแบ่งใครเลยเรากินของเราคนเดียวน้องชายน้องสาวโตขึ้นด้วยกันมาเนี่ยฉันไม่เคยแบ่งอะไรเลยอย่ามีลูกค่ะอย่ามีลูกนะแล้วก็อย่าแต่งงานดีที่สุดค่ะ ผู้หญิงเนี่ยดูไว้นะ red flag นะคนที่คิดถึงตัวเองแบบเนี้ย ไม่เสียสละให้ใครอย่างเงี้ยก็อย่า ไปเอามา แต่งงานด้วยอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันเหงาอะฉัน ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาอยู่กับฉันเขาจะดีขึ้นเอง ห้าม ส่วนใหญ่แล้วนิสัยคนเราหลังอายุ25ปีขึ้นไปแล้ว ย้ำ25ปีขึ้นไปแล้ว ทุกอย่าง มัน settle แล้ว มันมีนิสัย ฟอร์มเป็นตัวเขามาเรียบร้อยแล้วถ้าจะเปรียบเหมือนกับเทปูนก็คือปูนแห้งแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนละ นะคนเรา นิสัยจะเปลี่ยนเรื่อยๆตั้งแต่เด็ก บางคนมีเด็กบางคนนะตอนประถม ไม่ค่อยพูดเป็นเด็กเงียบพอมัธยมนี่พูดเก่งเลย บางคนตรงกันข้ามมีสลับด้วยนะตอนเด็กไม่ค่อยพูด พอมัธยมพูดเก่งพอมหาลัยไม่ค่อยพูดอีกเงียบอีก character เราจะเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมระยะเวลาแล้วก็คือมันเหมือนกับนะอย่างที่บอกเด็กเนี่ยเวลาถามความฝันอยากทำอาชีพอะไรลองไปถามตอนประถมต้น พูดอย่างหนึ่งประถมปลายพูดอย่างหนึ่งบางทีแค่อันเนี้ยถามต้นเดือนปลายเดือนก็ไม่เหมือนกันละตอนแรกก็ว่าอยากเป็นอาชีพนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นตัวตนน่ะมันยังไม่ชัดเจน อย่าพ่อแม่บางคนจะไปฟัง จริงจังอินกับลูกมากเกินไปบางทีลูกไปดูการแข่งขันอุ๊ยช่วงนั้นมีช่วงนึงพาราดอนชนะนะคะ เทนนิสโอ้โฮคนเชียร์ทั้งบ้านทั้งเมืองลูกอยากทำไงลูกอยากเป็นนักเทนนิสพ่อแม่ก็ทุ่มทุนเต็มที่เลยนะ หาที่เรียนเทนนิสนะส่งปรากฏว่าจริงๆเด็กมันพูดไปอย่างนั้นเองนะพออีกไม่ ลงทุนไปกับตีเทนนิสไม่นานพ่อแม่ก็ผิดหวังไงลงทุนไปตั้งเยอะปรากฏลูกอยากเล่นโรลเลอร์เบลด นึกออกเปล่าความฝันคนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะจะไม่ค่อยเห็นตัวตนนักเพราะนั้นแต่ว่าเราจะเห็นภาพความเป็นตัวตนของเขาชัดที่อายุ25ถ้าหลังจาก25ไปแล้วแล้วความฝันเขาเปลี่ยนไปแสดงว่าเขามีประสบการณ์ชีวิตที่เปลี่ยนไปอาจจะไปเจอคนนั้นเห็นคนนั้นทำไอ้นั่นก็อยากทำเห็นคนนี้ทำไอ้นี่ก็อยากทำนะคะนั้นตรงเนี้ยมันยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าเราคบใครที่อายุเกิน25แล้วส่วนใหญ่นิสัยหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเริ่มเป็นตัวตนของเขาแล้วอย่างที่บอกถ้าไม่มีอะไรมาทำให้เขาเปลี่ยน ดูด้วยว่า เขาเนี่ย เวลาเราดูคนเราอย่าดูว่าเขาหล่อ อันนี้คือข้อเสียของสาวๆครูบอกเลยนะ เกือบทั้งนั้นเลยหนูรักเขา หน้าตาเขาดีเกาหลีเกาใจ เขาดูอบอุ่นพ่อไมโครเวฟอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้ดูแค่นั้น มันต้องดูนิสัยใจคอการปฏิบัติตนของเขากับคนที่ด้อยกว่า วิธีปฏิบัติตนของเขากับเพื่อนสนิทและกับคนในครอบครัวของเขาถ้าคนคนหนึ่งนะ คนในบ้านไม่เอาเขาเลยอะ พี่น้องไม่พูดด้วยอะ ไม่มีใครคบเขาเนี่ยเอ๊ยเอะใจได้แล้วนะ Red flag ได้แล้วนะเพื่อนไม่เอาเขาหรือเพื่อนดีดีๆไม่เอาเขาเด็กเรียนเด็กคนที่มีความรับผิดชอบไม่คบเขาแล้วก็คนที่คบเขาแต่ละคนนี่มีแต่แบบโอ้โฮ ศูนย์รวมแห่งความบันเทิงเสือสิงห์กระทิงแรดอันนี้มันก็ต้องบอกได้แล้วว่าเขามนุษย์เรามันจะมีแรงดึงดูดสิ่งที่คล้ายๆกันเข้าหากันเพราะนั้นการจะแต่งงานกับใครดูเพื่อนเขาด้วยดูเพื่อนเขาดูครอบครัวเขาดูวิธีการปฏิบัติตัวนะคะว่าเขาปฏิบัติกับคนที่ด้อยกว่ายังไงเขาดูถูกคนหรือเปล่า เขาพูดถึงคนอื่นยังไงเขานินทาคุณหรือเปล่าเขาดูถูกผู้หญิงเขาพูดจาเหยียดผู้หญิงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกอย่างที่เป็นตัวเขายากที่จะเปลี่ยน นะและอย่าไปเชื่อว่าความดีของฉันจะเปลี่ยนเขาได้ไม่นะคะถ้าเราเห็นว่าคนคนนี้ไม่ควรแต่งงานด้วยก็อย่าไปแต่งอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเองไม่แล้วดูด้วยว่าเราเป็นคนที่เหมาะจะเป็นแม่คนไหมเราอยากเป็นแม่คนไหมถ้าเรายังไม่อยากเป็น ไม่ต้องสร้างครอบครัวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กออกมามีปัญหาถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีเราอยากเป็นให้เลือกคนที่เป็นพ่อที่ดีไม่ใช่ผู้ชายที่หล่อโอเคเวลาในคลิปหมดแล้วแอดไลน์มาจองเวลาปรึกษากับครูได้ที่ 0897456111 นะคะ